สำหรับลูกค้าที่จะเคลียร์ซับหมึกนะครับ ของรุ่น ที สามหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เห็นหลายท่านนะครับที่ถามเข้ามาว่า พอเข้า Service Service Mode นะครับ แล้วมันขึ้น Error ไม่ขึ้น Maintenance เลย เดี๋ยวผมจะพามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับส่วนลูกค้าท่านไหนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ให้ลูกค้าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับผมก็คือขั้นตอนแรกให้เราปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่อง กดปุ่มโมโนค้างไว้นะครับ กดปุ่มโมโนค้างไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ นี่ครับ ก็คือพอเรากดปุ่มโมโนค้างไว้แล้ว เปิดเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์ก็คือเครื่องมันจะ มาหน้านี้นะครับ แล้วลูกค้าบางท่านบอกว่ามันเข้า service mode ไม่ได้เลย ก็คือ มันเข้าแล้วครับ ตอนนี้ก็คือมันเข้า service mode แล้วครับ ให้ลูกค้ากดไป แปดศูนย์ เลยนะครับ นะครับ กดไป แปดศูนย์ แล้วก็ไป เคลียร์เลยนะครับผม ก็คือไม่ต้องสนใจตัวที่มันขึ้นฟ้องโค้ดนะครับ กด แปดศูนย์ ไปเลย แล้วก็โอเค แล้วก็ไปเคลียร์เคาน์เตอร์เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ไปเคลียร์ สองเจ็ดแปดสาม เลยครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ เคลียร์จุดนี้แล้วมันทำไมมันไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเคลียร์จุด นี้แล้วทำไมมันยังขึ้นเหมือนเดิม ก็คือให้เราไปเคลียร์จุดนี้นะครับ นี่ครับ หาคำว่า ไอ้ ฟุต ฟุตซิ่งนะครับ ก็คือกดโอเคแล้วก็เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ปริมาณมันเต็มนะครับเนี่ย ก็กดไปเลยครับ สองเจ็ดแปดสาม ครับ แล้วก็ออกโหมดครับ เก้าเก้า ก็มีแค่นี้ครับผมก็ ถ้าใคร แบบ ลองทำเองนะครับ กดทำไมมันขึ้น error ทำไมมันขึ้นโค้ดทำไมมันไม่เข้า maintenance นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ